อยู่คนเดียวดีกว่าใช้สามีร่วมคนอื่น จิ๊ก เนาวรัตน์ อยู่ตัวลำพังหลังรักร้าว ลูกขอไม่กลับไทย นางเอกในตำนานมาเผยเรื่องราวความรักแบบเจาะลึกครั้งแรก จิ๊ก เนาวรัตน์ ออกรายการดัง จากครอบครัวเรียบร้อย คุณแม่เป็นอาจารย์ คุณพ่อก็เป็นข้าราชการ ยุคนั้นเต้นกินรำกินไม่ได้ จิ๊กเปิดเรื่องราวอดีตรักครั้งใหญ่ที่ต้องหย่าร้างกับสามี หลังตัดสินใจออกจากวงการบันเทิงไปแต่งงาน โดยคบหากับอดีตสามีเพียง 3-4 เดือน ก็ตัดสินใจแต่งงานไปอยู่อเมริกากับสามี ตอนนั้นพ่อแม่ครอบครัวก็โกรธเพราะตัดสินใจไปรวดเร็วมาก จนกลับมาเมืองไทยเพราะต้องมาเล่นละครนางทาส คิดว่าจะมาชั่วคราว แต่ละครดังมาก และใช้เวลายาวนาน จนกลับมาเมืองไทยเลย สามีก็กลับตามมาด้วย สามีมาตั้งบริษัททำงานที่เมืองไทย และทำให้อดีตนางเอกดังต้องพบเรื่องราวเมื่อจับได้ว่าสามีกับเลขามีอะไรกัน เราก็เจอหลักฐานมากมาย สุดท้ายทนไม่ไหวขอเคลียร์และขอหย่า จะไม่ให้ผู้ชายมาเลือกเรา ทำไมเราจะต้องเอาผู้ชายคนเดียวที่เขาไม่รักเราแล้ว หมดรักแล้ว จะต้องฝืนเอาเขามาอยู่กับเรา รับไม่ได้ ถึงผู้ชายบอกผมก็เลือกคุณ เดี๋ยวมันก็ไปกันอีก จบให้เขาไปมีความสุขกันดีกว่า เราอยู่คนเดียวดีกว่า กับผู้ชายก็ต้องจบให้สวย เป็นเพื่อนกันไป จิ๊กบอกว่าร้องไห้ครั้งเดียว พอลูกสองคนเราต้องดิ้นรนกันแล้ว ลูกมารู้ตอนโตเรื่องหย่า ตอนโตลูกบอกครอบครัวมากมายเลิกกันตั้งเยอะ ไม่เป็นไรหรอกแม่ ยกภูเขาออกจากอก คนเราอย่าทน ต้องดูแลตัวเราให้ดี ตอนนั้นเราก็ดูแลตัวเราเอง คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เราไม่เคยบ่นว่าเหนื่อยในการเลี้ยงลูก เนาวรัตน์ ยุคตนันท์ เธอคนนี้อยู่คู่วงการบันเทิงมานานมาก เป็นนางเอกตลอดกาล และเล่นหนังมาแล้วไม่ต่ำกว่า 300 เรื่อง ส่วนใหญ่ภาพที่เราเห็นเธอเป็นคนสนุกสนาน เป็นคนตลก เป็นคุณแม่ลูกสอง และเป็นตัวแม่ในการเป็นศิลานีเรื่องความรักของคนในวงการบันเทิง ใครมีปัญหาความรักจะโทรมาปรึกษาเธอตลอด แต่จะมีสักกี่คนที่ได้รู้จักกับตัวตนที่แท้จริงของเธอ เตรียมตัวพร้อมจากไป จิ๊กเผยว่าส่วนเรื่องสมบัติเราแบ่งเรียบร้อยหมดแล้ว เราไม่อยากให้ลูกสองคนมานั่งทะเลาะกัน พี่ไม่ชอบว่าคนเรามีสมบัติร้อยล้านพันล้านหมื่นล้าน ลูกรักๆกันอยู่ต้องมาทะเลาะกัน สำหรับลูกชายคนโต ตอนแรกไปเรียนที่อเมริกา ตอนนี้อยู่กับญาติ เปิดร้านอาหาร เลยไม่อยากกลับมาแล้ว แต่ใจพี่อยากให้ลูกกลับมามาก ส่วนลูกชายคนเล็กอยู่ด้วยกัน ส่วนตัวเองไม่เปิดไม่ปิด แต่ไม่ชอบคบใคร เพราะพี่เป็นคนค่อนข้างเห็นแต่ตัวเอง ไม่ชอบเอาใจผู้ชาย ใส่ใจตัวเองมากกว่า ปกติพี่ไม่ค่อยพูดถึงเรื่องความรักสักเท่าไหร่ ถึงจะเคยออกมาพูดบ้าง แต่ก็ไม่เคยพูดลึกขนาดนี้มาก่อน อย่างความรักครั้งที่ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันและมีลูกด้วยกัน2คน คือคนนี้เขาเป็นคนนอกวงการ เพื่อนพี่แนะนำให้รู้จัก เพิ่งคบกันได้แค่พักเดียวก็ตัดสินใจแต่งงานเลย พอแต่งเสร็จพี่ก็ยอมทิ้งงานในวงการ แล้วก็ตามเขาไปอยู่ที่อเมริกา 5-6 ปี ก็มีความสุขดี แต่เหงามาก เพราะพี่เคยทำงานมาตลอด อยู่ที่นั่นได้ 6 ปี พี่ก็กลับมาเปิดบริษัทที่เมืองไทย แฟนพี่เขาก็กลับมาด้วย เพราะเขาต้องกลับมาช่วยพี่ดูแลบริษัท แล้วปัญหาก็เกิด เพราะเขาเริ่มแอบคบกับเลขาประมาณ 2 ปีกว่า พี่จับได้ว่าเขามีคนอื่น พี่ก็ตัดสินใจหย่าเลย